เราลงวี
สวัสดีครับพี่ชาย
ลงวีมาสวัสดีครับสวัสดีครับเอามานี่
สวัสดีครับ FC ครับผม
มานี่มานี่ ไปไหนมา
ผมมาจากทำงานครับผม
ไปทำอะไรมา
วันนี้เขาขนไม้ครับผม
เนี่ย
ครับผม
เสียงดังฟังชัด ลุงวี โหวันนี้ กางเกงแดงแป๊ดเลยนะ
พี่แบมให้มาครับพี่ชาย
เนี่ย
ครับ สวัสดีครับผม
ไม่น้องอาร์ม น้องอาร์มใส่
โอ้โห วันนี้มาอะไรที่ใส่เสื้อคล้ายๆเสื้อดอกไม้กัน
น้องอาร์มใส่ชุด
ใกล้ปีใหม่ป่ะพี่ชาย
โอ้ใกล้ปีใหม่แล้ว
อ๋อครับผม
อ้าวเนี่ยนี่
อ๋อ
มีพี่สุนันทานะฝากตัง
อ๋อ
มาให้ลุงวีนะ
ขอบคุณมากครับพี่สุนันทาครับผม
สุนันทาฝากตังมาให้ลุงวี ซื้อกาแฟซื้อข้าวกินนะเป็นไอ
ครับผม
ทำงานหนัก
ผมก็ถอนหญ้าแปลงกล้วยหอมทองของคุณหมอปลาอยู่ครับผมช่วงนี้ครับผม
วัน อันนี้เพิ่งกลับมาใช่ไหม
ครับผม
เสร็จ
ตอนนี้มีอยู่2แปลงครับพี่ชาย ครับผมเราเป็นพันต้นครับผม
อ๋อ
รถพี่น้อยเนี่ยบรรทุกมาเรา4-5 เที่ยวครับผมกระบะครับผม
เอา
ขอบคุณมากครับผมคุณสุนันทานะครับผมที่ให้เงินครับผม
ขอบคุณ 300นะ
ครับผม
เก็บไว้
ครับ ขอบคุณครับผม FC ครับผม
วันนี้สมจิตมีเพลงมาฝาก เอาเพลงจินตลามาไหมใช่ป่ะแตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกโตแล้วหวานนะรับประทานถูกอกถูกใจแตงโมจินตลามาไหมแตงโมจินตลามาไหมไปดูข้างในเนื้อแดงจะไหวมันที่บอก อ้าวอีกเพลงหนึ่ง ขอเพลงอะไรว่า เมื่อกี้ได้อะไรอะพิมพาพิมพา แล้วก็อะไรได้ วันนี้มี อะไรว่าคดีความว่า วันตำรวจเราขอจัดตรงนี้ได้กี่เทปแล้วว่าไม่รู้3 แผ่นแล้วมั้ง พี่มานะขอเพลงอะไร
แล้วไปไหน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  เดี๋ยวไปไหน
มึงก็ร้องไม่ดิมาจับตัวกูไม่แน่ใจนะกูไม่แน่ใจนะ
เราหอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อนหอมแก้ม หอมแก้มก่อนหอม
เพราะบ้านมึงกับพวกกูเดี๋ยวจับพวกกูอย่านะไม่แล้วนะ
แก้มก่อน หอมแก้มก่อนหอมแก้มก่อน หอมแก้มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
หานั่นภาพอยู่นั่นครับ
จะรอกันจะรอกัน
เห็นไหม
รอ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 
ไม่
แต่ทุกคนทุกคนรอกันรอ
ถ้าน้องก็อย่ามากอดคอแล้วไม่ใช่เพื่อนรู้ได้ไงเขาจะคบอ่ะ
รอกันรอกันรอ
เอ๊
รอรอคน20คน20
เอาไปเลย
อ้าวอ้าวสมจิต
คน20
ไม่แล้ว
มีแล้ว
คน20
หรือไม่ให้
คน 20
เพลงละ20มาเลย
มันก็มากวาดกวนกูคือเก่ามึงบอกให้กู200ได้เหรอมึงจะมาโกงกูออกมาที่
เออ เออมา โอ
เพลงร้องเพลงอันนี้
้ย
FC ไม่พูดอะไรเลยนะ
FC ยังไม่พูดอะไรเลย
ให้ใครก็ไปดิกูไม่เอากูมีบ้านกูไม่ต้องมายืมมึงกูมึงแล้ว
อย่าก่อกวนอย่าก่อกวน มา
บ้าน
เออ เสียบรรยากาศหมดเลย เอาร้องเพลงก่อน
อ้าวร้องเพลงที่ไหนอ่ะร้องพูดมาดิร้องอะไรอ่ะไม่ได้ขอใครนี่
อ่า <laughs> เอานี่ก่อนนี่ก่อนเดี๋ยว
มาเก็บไว้ก่อนนี่พวกเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณพี่สุนันทาก่อน
นามสกุลอะไรนะ
พี่สุนันทา
ขอบคุณพี่สุนันทา
ที่
ที่
ฝากตังค์มาให้สมจิต
บอกตังค์ให้สมจิต
ซื้อขนม
ซื้อขนม
ซื้อขนมอย่างเดียว
อย่างเดียว
ไม่ซื้อข้าว
ไม่ให้ซื้อข้าวเลยไง <laughs> ไม่กินขนมอย่างเดียวแล้วโอนซื้อตังค์นะ
<laughs> เอาจะไปซื้ออะไรบ้างเนี่ย
อะไรนะ
จะซื้ออะไรซื้อขนมหรือซื้อข้าว
วันนี้พี่สุนันทาฝากมาบอกว่าให้ซื้อขนมหรือว่าซื้ออะไรกิน
นะ
ผมว่ายังเล็กไม่ต้องไปรักษาอีกใช่ป่ะ
อ่า
แล้วมันกลับมาค่อยมารับใช่ป่ะที่เขาออกมารับกันใช่ป่ะโอเค
เออ ห้ามซื้อ ห้ามซื้อหวย
วันนี้ห้ามซื้อหวยถ้าวันนี้หวยบอกอะไรให้โทรไปบอกไม่ใช่เหรอถ้าถูก
เออ เออ <laughs>
ขอบคุณค่ะ
เลยนะพี่สุนันทาฝากมาให้สมจิตนะครับ200นะครับขอบคุณสุนันทานะครับ เมตตาสมจิตจองจอหอ
สมจิต
<laughs> สมจิตไพเราะเหรอ
ไปกินข้าวครัวกัน
เอา ร้องเพลงก่อนตอบแทนบุญคุณ
เพลง
<laughs>
อะไรวะจ๊ะเอ๋
เอาไป
คันหูเอ้า
เอาไปจุดนู้นมันใกล้กล้องไปอ่ะ
คันหูไม่รู้เป็นอะไรแล้วเอาสำลีมาปั่นร้องยังไงวะคันหู
นี่
จ๊ะเอ๋ร้องไงจ๊ะ
เนี่ย 200อารมณ์ดีใหญ่เลย 200
คันหูเป็นอะไร พี่นันทาดูแล้วก็คันหูไม่รู้เป็นอะไรเอาสำลีมาปั่นนะปั่นไงเอาสำลีมาปั่นก็ไม่หายคันอย่างเงี้ย
<laughs>
โอ้โอ้โอ้แล้วท่านจะหนีไปไหนโอ้โอ้โอ้ลงท้ายเธอนั้นจะลง เอาแล้วเอาเลยนะ ชอบมากที่เธอบอกว่ารักชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนาน มันพูดยากพูดลำบากเลยล่ะ แล้วอะไรอีกเอาเลยโบรักสีดำตลอดโบรักสีดำตลอดจำได้คือทอดในความจำ
วันนี้บรรยากาศดีนะ
เดี๋ยวงานแต่งของแฟนย่างเอาไปก่อน
วันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ
ครับ
จะเอาน้องไม่ได้แล้วเลย
<laughs> เอาบรรยากาศดีบรรยากาศดี
บรรยากาศดีมากเลย
พี่จันทา
เหมาะ
วันนี้ผมจิขอรูปสวยๆก่อน
ขอรูปอะไรสวยๆ
จะบอกโอเคผมบอก ลอง ขอรูปถ่ายสวยๆก่อนได้ไหมขอรูปดูตัวจริงให้นะ
เอา
ช่วยก่อนอ่ะ
เดี๋ยวให้ FC แคปเอาก็ได้เอาทำท่าแอคสวยๆเลย
เอาเขาท่าทางแบบเขาทำอย่างนี้ดิ
แค่นี้
ฮะเดี๋ยว
ไหนวะ อันนี้สวยสุดแล้วเหรอ
รูปนายแบบเขาสวยอ่ะ
ไหนแอคท่าหน้าแบบนี้
ไอ้อย่างนี้ถ้าตรงๆไม่ได้จะพูดแล้วเอา
เอาทำหน้าตาเซ็กซี่เซ็กซี่ดิ
ทำยังไง
ถ่ายแบบนะ เดี๋ยวให้ FC แคปไป
เซ็กซี่อย่างเงี้ยอ่ะ ไอ้ใช่แล้วบอกเลยว่าชอบยังไงท่าไหนอ่ะ
โอ้โหนี่เซ็กซี่เซ็กซี่สุดแล้วเหรอ
สุดเลยนะคะ ไม่เห็นใช่ไหมเดี๋ยว
ฮะ เซ็กซี่สุดแล้วเหรอ
ได้นะ เมื่อกี้เบิงบอกว่า เอ้าพี่มานะ ท่าไหนเซ็กซี่อ่ะได้กี่รูปแล้วคะเอ้าที่ท่าสวยๆก่อนนะอ่ะเจ้าคอไม่ต้องเอียงให้เล็กจะทำให้อ่ะเนี่ย มันต้องหัวเดียว อ้าว อย่างงี้ไง
โหนี่เซ็กซี่แล้วเหรอ
ก็ได้แค่นี้หน้าตาจะดีได้ไง
ไม่เห็นหน้าเลยเห็นแต่ข้างๆอ่ะ
มันก็ต้องบอกว่า
ต้องหันหน้ามาดิ
มึงเป็นโปรโมชั่นไม่รู้เอาเร็วๆ
โอ้โห ไม่หันหน้ามาหากล้องเลย
เดี๋ยวก็อยาก
ใครเขาถ่ายนายแบบข้างหลังอ่ะ
ก็ต้องดูแบบว่าเมื่อกี้จะเราทั้งหมดก่อนเราจะหันอย่างเงี้ย
เออ
มันต้องแอคชั่นปุ๊บ เดี๋ยวยังไงก็ถ่ายได้ถ้าถ่ายมันหลายรูป เร็ว นี่ได้ไหมก็ได้อย่างเงี้ย
โอ้โห
เอ้ย แล้วนี้อีก
เซ็กซี่จัด
หน้าก็อย่างเงี้ยเอางี้
<laughs> เซ็กซี่จัด <laughs> ขำไม่ไหว โอ้โห
เอางี้ เอาอีกรูปหนึ่ง
นี่
อย่างนี้ครับ
เออ
อย่างนี้ครับ แล้วก็ได้ตรงนี้ ตั้งแบบ นี้ไม่ได้ทางอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยเอาทางของเราเลยอย่างเงี้ยเอาค่อยแค่ทางเงี้ยนะ
ร้องเพลงดีกว่าร้องเพลงดีกว่า
แล้วไม่ได้ ไอ้ชอบมากที่จะบอกว่ารัก
หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่
ไอ้ชอบมาก
หันหน้ามานี่
เป็นด้วยนะอะไร
หัน หน้ามานี่สิหันข้างได้ไง
หันอย่างนี้
โอ้โหไม่
เอาอย่างนี้เอาสักรูปก่อน มีอะไรอีกนะ
<laughs> สวยมันยะมันยัง
รูปนี้ เร็วๆนะ
นี่ท่าอะไรนี่
ไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน เงี้ย ได้กี่เพลงเพลงอันไหนว่าเล่นร้องไม่ได้เพลงเริ่มต้นอ่ะ
ฮะ
ที่จะเข้าร้องหาเพลงให้ร้องเพลงได้ไหม
อะไร
ยังไงก็ได้ หมอลำก็ได้
อ่ะแล้วแต่ อ่า
พี่มานะพี่วีระให้เล็กร้องเพลงหนึ่ง
อ่า
หามาเพลงหนึ่ง เร็วๆ แดนเซอร์ให้เจ้าขอเพลงหนึ่งที่ร้องให้ฟัง
โหนี่ อันนี้เป็นคอกเวทีคอนเสิร์ตโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย เนี่ยดูดินี่ ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย
ชอบมากที่จะบอกว่ารัก
นู่นท่านผู้ชมอยู่ข้างหลัง
ชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนานมันพูดยากพูดลำบากตรงไหน
<laughs> นู่นท่านผู้ชม นักร้องหันหน้าไปเข้าไอ้นั่นทำไมหันหน้ามานี่ดินักร้องอ่ะ
รู้ว่าเธอมารักจริง รู้ว่าเธอน่ะยังมีใจรู้ว่าคงไม่ยากกันไปกับฟังคำที่เก่าเก่าอยากได้ยินเธอตะโกน
นักร้องหันหน้ามาทางนี้
พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ไปร้องใครฟังนะ หันหน้ามาทางนี้สิ
อ้าวถ่ายรูปไม่ใช่ตัวจริงจะถ่ายเอาอะไร
<laughs> โอ้
รู้ ว่าเธอน่ารัก
อ้าว
รู้ว่าเธอน่ารักกันจริงชอบมากที่จะบอกว่ารักค่อยทำที่สุดเราไม่ได้ไปใกล้แล้วชอบมากไม่ได้ฟังมาตั้งนานมันพูดยากพูดลำบากเลยล่ะถูกไหม รู้ พูดอีกทีพูดอีกทีนะครับพูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่าฉันไม่เข้าใจฉันไม่ได้ฟังก็อยากจะฟังมาตั้งนาน
ไอ้สมจิตแม่น้องอาร์มไปไหนแม่น้องอาร์มไปไหนเนี่ย
อีกที พูดอีกทีพูดอีกทีพูดอีกทีได้หรือเปล่า
ฮะ แม่น้องอาร์มไปไหน
เรื่องอันอยู่ครัวตำพริกอะไรอยู่ ข้างในนี่เต้นอยู่นี่
คุย คุยใครคุยกับโกตองเหรอใช่ป่ะ
เนี่ยเวลานี้ก็ไม่บอกให้เพลงทำอะไรนะ
อ่า
แต่จะให้คนเขานอนเอาเพลงอะไรอีก ชอบมากที่จะบอกว่ารัก ทุกคนนะ เพลงอะไรอีกเอาเพลงตาเสือแล้วไงวะ
เออแล้วแต่
ควักหัวใจออกมาเอาอ้อมมาพิสูจน์เนี่ย
อ่า
เอารูปไหนอีกป่ะน้องอามนี่นะมา
เดี๋ยว รอแม่น้องอาร์มก่อน
อยู่ในห้องโน้นป่ะไปถ่ายรูปเล่นกับอาม
เออเดี๋ยวไป
ถ่ายรูปเล่นเลยเอาอะไรรูป
อ่ะเอาจบสมจิตอวยพรปีใหม่หน่อยดิใกล้ปีใหม่แล้ว
เออใช่เนาะ
เอาไม่ใช่ <laughs>
ปีใหม่อ่ะ
อวยพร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  FC หน่อยดิ
ปี
FC
วันนี้เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ ฮะวันนี้เท่าไหร่14 14 14วันนี้14อีกกี่วันก็ปีใหม่แล้ว เอาอวยพรก่อนอวยพรก่อน
วันที่1นี่ปีใหม่อ่ะ
เอออวยพรให้ FC หน่อยแล้วปีใหม่แล้ว
เอ๊ะวันนี้ วันที่ 14
อย่างนี้ดิอย่างนี้อย่างนี้เลยอ่ะ
<coughs> วันนี้วันที่14เท่าไหร่อ่ะ
วันที่14 ธันวา14 ธันวาใกล้ปีใหม่แล้ว
14 ธันวาคม คุณจะสวนดีเราสติก็ไม่ค่อยมั่วซั่วนะวันนี้วันที่14ธันวาคม ขออวยพร วันสุขีวันปีใหม่นะ ให้ชาวไทยทุกคน มีความสุข และสมหวัง ด้วยเถิด
สาธุ
สาธุ อนุโม พันเตขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาร์มอ่อมอิ๋วด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ